กินไม่เป็น <laughs> มาละเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวนะโหนี่ใหม่ๆเลยนี่ห่อโอ้โหแบบ กรอบกรุบๆเลยนะฮะ อันนี้ที่ไปขายที่ตลาดสังกะสีด้วยป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่
คนละเจ้าใช่ป่ะ อ่าโอเคได้
เรามีเพจมีแฟรนไชส์นะคะ
ใช่ไหมอ๋อนี่นี่ฮะ นี่มีเพจนะอ่ะไปต่อ หลายชุดนะไป ได้ละได้ไส้กรอก
ทอดไหมคะหมู
นี่นะฮะผมได้ไส้กรอกมากินละ ตามวัตถุประสงค์นะนี่ นี่นะไส้กรอกทอดนะร้านนี้ เนี่ยขายประจำนะ โอ้โหนี่อันนี้อยู่คือโซนนอกนะเนี่ยจะเห็นเขาเขียนเป็นซอยอย่างนี้นะเห็นไหมยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบสิบเก้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนอกแล้วเดินมาแล้วอ่ะ โซนข้างนอกแล้วได้ไส้กรอกมากินเลย ถ้าหิวนะหิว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  ตรงนี้จะ โอ้โหหลายอย่างนะแบกกับดินเนี่ยขายนั่งขายอย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะเลือกกัน บรรยากาศอย่างนี้เลยนะดูเดี๋ยวผมพาเดินดูข้างนอกเนี่ย เนี่ยบรรยากาศเขาเดินกันเออเดินตรงนี้แล้วกัน นะ ถือว่าใหญ่มากนะเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะที่พาเดินข้างในนะฮะทางนี้ข้างนอกนี้มีตรึมเลยนะตรึม หมวกนะฮะ โหรองเท้า นี่นะฮะรองเท้าแบรนด์เนมมือสองนะฮะ โอ้โหเยอะจริงๆนะ ของแท้นะเป็นแบรนด์เนม นะไนกี้อาดิดาสแต่ว่ามือสองนะต้องเข้าใจนะมือสอง นะ นี่นะฮะ เขาจะแบ่งเป็นซอยเนี่ยผมเดินตั้งแต่ซอยสี่สามเนาะ นะ สี่สามไล่มาเรื่อยนะฮะ ดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นลานเนาะ เป็นลานกว้างๆอย่างนี้เนาะเนี่ย เนาะตึกเนี้ย เนาะ นะฮะได้ไส้กรอกมาแล้วเดี๋ยวไปหาที่กินก่อนนะ ไส้กรอกทอดร้อนจีเลยนะอย่างใหม่ๆเลยนะ เนี่ยถ้าเดินเข้าไปอย่างนี้ก็มีอีกนะฮะเข้าไปในซอยเนี่ย ไปเรื่อยนะฮะ เข้าไปเรื่อยๆเลย นะ อ่ะ ตรงไหนไม่รู้นะฮะ เข้าไปข้างในก็มีอีกนะฮะเดินอ้อมไปนู่นสระน้ำนะฮะริมสระน้ำ อ่ะเดี๋ยวผมเดินทางนี้แล้วกัน เดินข้างนอกมั่ง นะฮะ นี่ซอยนี้เดินไปสุดนู่นเลยนะฮะ สุดนู่นเลย ข้างๆนู่นนะ เดี๋ยวเดินมาทางนี้แล้วกัน โอ้ล็อกนี้ก็มีนะ นี่นะล็อกใน ไปเดินล็อกในนี้ไป นี่เราตั้งขายเอียงๆแบบนี้นะ โน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊ก โอ้ลูกสนุกเกอร์ โอ้โซนนี้นะฮะ โซนนี้มาล็อกข้างๆมานะฮะ ซอยนะเปิดเยอะนะ อ่ะ เนี่ย โอ้โหนี่ลำโพงนี่ โอ้โหลำโพงบลูทูธ อลังการนะฮะนี่ อะไรเขาวะนี่ นี่นะฮะ โอ้โหนี่ ลำโพงบลูทูธนะฮะลำโพงบลูทูธ
ขาฝั่งนู้นจังเรียกกันที่รักด้วย
โอ้ นะ โอ้โหนี่ มีนี่ด้วยนะนี่ โอ้โหมีไฟด้วยนะ นี่นะฮะหวานเจี๊ยบเลยนะ <laughs> โอ้โหสุดยอด เพียบตรงนี้ลำโพงบลูทูธ อ๋อ อะ มีเสียงตามสายด้วยนะฮะ
จะติดแหละห้องนอนหรือว่า
ไหน พัดลมพัดลม เยอะไปหมด ต่อไปต่อ อ่าร้านเครื่องเสียงก็เปิดก็หึมเลยนะ
ตัวเท่าไหร่ครับตัว
โอ้โหลูกพ่อลูกแม่ประแจเลื่อน เนี่ย ดูมือผมนะ จับนี่นะเห็นไหม โอ้โหดอมถือกันเลยนะเนี่ยนะ อืม โหใหญ่มากนะ หนักอึ้งเลย นะ ยกยังไม่ไหวเลย นะ หานะไป นี่ก็อ้อมสระนี่ยังมีอีกนะฮะนี่ โอ้ ไปไกลเลย นี่นะตรงนี้ก็โซนยังมีอีกนะ
ตัวเลขตัวเบลอเลยตัวสามสิบตัวไม้
โอ้โหนี่นะแอมจิ๋วนะแอมจิ๋ว นี่นะ นี่อ้อมสระไปนี่เลย นี่นะฮะอ้อมไปทางนู้นของสระเลยไปเดินไปทางนู้นมาก นี่นะ ทางนี้เป็นริมถนนนะฮะแล้วก็อ้อมสระไปนู่นผมเดินไปทางนู้นแล้วกันนะ อ้อมสระนี่ริมสระเดินรอบสระไปเลย นะดูบรรยากาศนะ ใครที่ชอบเดินดูนะเนี่ยอุปกรณ์ช่างเวอร์เนียนะเวอร์เนียตัวเบิ่มเลยนะ เนี่ย นะ วัดหัวน็อตนะ <laughs> วัดมิลนะ อ่ะ เยอะมาก นี่นะฮะรอบสระนี่นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่รอบสระเขาที่จอดรถอยู่เนี่ยเขาขายกันหมดเลยนะมีของขายหมดเลยนะเนี่ย นี่นะฮะ ที่เห็นรอบสระเนี่ยที่รถจอดจอดตรงเนี้ยเนี่ย นะเขาก็จอดรถกันรอบสระเนี่ยนะแล้วก็ขายของนะเดี๋ยวพาเดินรอบนึงแล้วกันเนาะ ยังไม่เคยเดินนะรอบสระ
ไปไม่เคยเหมือนกัน
เฮ้ย เดี๋ยวสบาย คนดูไม่ทันนะดูบรรยากาศเราแล้วกันนะ นะ อ่านี่ ทีวีนะ ไหนรอบนี้อ่าพัดลมพัดลมพัดลม โอ้โหพัดลม มีมือหิ้วด้วย รอบไปนู่นเนอะ อ่ะ ขึ้นไปนี้แล้วนะ มันก็จะเดินรอบสระนะฮะรอบสระเนอะ โอ้โหตรงนี้บรรยากาศดีนะฮะ อยู่ริมสระน้ำเนาะ เดินรอบสระนะ นู่นนะไปรอบนู่นนะถึงนู่นนะนู่นเขาไปถึงนู่นกันนะนู่นมุมนู่นนะ โอ้ นี่รอบสระนี้เลยนะฮะนี่ถ้าเกิดสระนี้มีสะพานขายได้ขายแล้วนะ นะขายบนสระเลยนะ
ไอ้นี่ก็ได้ส้มเขียวหวานสองโลก็ได้
โอ้โหนี่ อ่าตัวตะขอนะตัวเบิ่มเลย ตะขอเกี่ยวรถบรรทุกนะ
สิบคนก็แสนนึงอ่ะ ก็ยังดีอ่ะแสนนึงแล้วแรกเงินได้
เรือสวยทำเนี้ย ขายที่สวนนะ
ขอลาน้องแม่ชมงามพี่ขอห้ามเตือนสักนิดเถิดกลอย ช่างเนบน้ำกามประชด อรุณเอ๋ยบา ไปไหนไม่ได้แล้ว
พี่ดูก่อนครับ
มาเป็นไอ้
ศูนย์รวมเครื่องดื่มนะฮะอาหาร ขนม โอ้โหนี่อีกเยอะเลย มีแม็กรถยนต์ โซนนี้ก็เยอะนะนี่พัดลม โอ้โหเยอะแยะ ชุดอะไรวะเนี่ย เจอละเจอของละ ชุดคาราโอเกะนะชุดคาราโอเกะ นี่ อ๋อ นี่นะ เอส เค จี นะ เป็น tower เลยนะ อ๋อ